สวัสดีครับ พี่น้อง PPS ทุกท่านนะครับ ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ปีเก่านะครับที่หนักหนาสาหัสสำหรับหลายๆคนนะครับ ก็กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ในปีใหม่ข้างหน้าที่ใกล้จะเข้ามาถึงแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
สวัสดีพี่น้องชาว PPS นะครับก็ปีนี้เป็นปีวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจของของประเทศและก็ของชาวโลกนะครับก็ขอให้พี่น้อง PPS ปรับตัวและก็อยู่กับ PPS ต่อไปนะครับก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วในช่วงปีนี้ที่ผ่านมาค่ะ ประทับใจอะไรมากที่สุดคะ
ปีนี้ประทับใจก็ประทับใจที่ PPS ไม่มีการปรับลดเงินเดือนนะครับก็ขอให้ทุกคน สู้ด้วยกันครับ
ค่ะ แล้วในปีหน้ามีแผนที่จะทำอะไรไปไหนไหมคะ
ก็ปีหน้าก็ยังไม่มีแผนครับก็คงปรับตัวแล้วก็อยู่กับสภาพเศรษฐกิจให้ให้ได้นะครับก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆชาว PPS ทุกคนนะครับ ก็ เดี๋ยวปีใหม่แล้วเนี่ยก็ ถือโอกาสอวยพรทุกๆท่านเลยด้วยแล้วกันก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ย เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยแล้วก็เจริญด้วยสติปัญญา ครองตัวเองให้แคล้วคลาด มุ่งมั่นตั้งแต่ปีหน้าจนปีต่อๆไปเลยนะครับ นะครับ
ค่ะ
ขอให้ชาว PPS ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยรวยเงินรวยทองรวยสุขภาพ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางไปต่างจังหวัด ใครที่ต้องเดินทางต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ค่ะ
อันสุดท้ายค่ะ
ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขในการทำงานกันทุกๆคนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
คือเหมือนกับแต่แต่ละปีอะมันก็จะมีภาระที่เราจะเหนื่อยทำงานใช่ไหมครับปีนี้ก็ พูดจริงๆก็เป็นอีกปีหนึ่งนะที่ว่าจริงๆเราก็รู้กันว่าก็เหนื่อยเหมือนกันก็ไหนๆก็โอกาสปีใหม่แล้วก็คือแบบว่า ก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนแบบแบบว่ามันช่วงวันหยุดส่วนหนึ่งก็คือเดินทางไปไหนก็เดินทางด้วยความระมัดระวังแล้วก็
ค่ะ
ปีนี้อาจจะมีสิ่งที่แบบว่า ไม่สมหวังเราอาจจะด้วยจากหลายๆอย่างแต่ปีหน้าเราก็อยากจะให้มาพยายามใหม่แล้วก็อยากให้มีความสุขมากๆในปีใหม่กันทุกคนครับ
อ่า
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ขอให้ท่านอาจารย์ประสงค์ธราชัยนะครับรวมถึงดรหนึ่ง พงศธรธราชัยนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้พนักงาน PPS ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขนะครับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครับผม ก็แล้วก็ปีหน้าขอให้ บริษัท PPS ของเรานะครับมีงานเยอะๆครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนะฮะ โควิด สิบเก้า ตัวนี้ไปด้วยกันนะครับครับ
ค่ะแล้วช่วงปีหกสามที่ผ่านมานี้มีเรื่องราวอะไรที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
กับบริษัทใช่ไหมครับ คือจริงๆแล้วนะครับผมว่าจริงๆช่วงวิกฤตเนี่ยทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่ารายได้ของ บริษัททุกบริษัทแหละก็มีปัญหากันทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ประทับใจที่ PPS เองก็พยายามที่จะพูดง่ายๆว่าคงรายได้ของพนักงานไว้นะครับ ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่พนักงานทุกคนน่าจะประทับใจเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับเราก็จบไปอีกปีหนึ่งนะครับปีหกสามสำหรับใครที่รู้สึกว่าปีหกสามนี่มันยากลำบากนะครับก็ขอเป็นกำลังใจว่าปีหกสิบสี่เนี่ยขอให้พวกเราโชคดีมีสุขนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับก็เรามีคนที่รักนะครับเราต้องมีความสุขให้กับคนที่เขารักเรานะครับก็ขอให้พวกเรามีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ปีหน้าปีสองห้าหกสี่นะครับปีหมูนะครับขอให้พวกเรารวยๆเฮงๆนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ปีนี้นะครับ ผมขอสวัสดีปีใหม่ผ่านทาง ทางออนไลน์นะฮะ สำหรับปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม เนี่ยก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรา ค่อนข้างจะผ่าน ในภาวะที่ยากลำบาก แต่เราก็สามารถฝ่าฟันและผ่านพ้นมันมาได้นะฮะ แล้วก็ในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่ ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะฮะ แล้วก็ คิดว่าในปีถัดๆไปเนี่ยเราคงเป็นปีที่จะได้จะดีกว่าปีที่ผ่านมานะฮะ ครับ ขอบคุณครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ครับก็สวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆ PPS นะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีความสุขนะครับ แล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่เรา บริษัทเรามีอนาคตแน่นอนนะยังมีหลายๆโครงการที่รอรับพวกเราอยู่นะครับ ขอให้พวกเรารักกันแล้วก็สามัคคีกันนะครับ ยังไงก็ ฝากความรักให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้อง PPS ทุกท่านนะครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำลังจะผ่านไป ปีนี้เราทำงานร่วมกันอย่างประสบความสำเร็จ ท่ามกลาง บรรยากาศที่มีโรคระบาด โคโรนาไวรัส หรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ แต่เราก็ทำงานอย่างสำเร็จและทุกคนก็ปลอดภัย ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ และในโอกาส วันคริสต์มาส แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อวยพรทุกคนนะฮะ ให้ประสบความสำเร็จในปี สองห้าหกสี่ ขอให้ทุกคนมีงานทำ มีรายได้ มีความเจริญก้าวหน้า มีความสุขตลอดปี สองห้าหกสี่ สุขสันต์วันคริสต์มาส แล้วก็สวัสดีปีใหม่ พี่น้อง PPS ทุกคน
ครับพนักงานทุกๆท่านนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีพิเศษนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะ นะครับ คงขอสั้นๆว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย คงขอเป็นปีธรรมดาแล้ว ปีพิเศษไม่เอาแล้ว มันพิเศษเกินไป นะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับชาว PPS ทุกท่านนะครับ ก็ปีที่ผ่านมา ถึงจะเป็นปีที่ไม่ค่อยดีมากแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าปีหน้า ก็จะเป็นปีที่ดีมาก แล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับแล้วเพราะว่าเราจะต้องมีสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะเอาไว้มีความสุขเวลาเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนแล้วก็ร่ำรวยมีเงินใช้ตลอดปี แล้วก็ขอให้อยู่กับ PPS ไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพวกเราชาว PPS ทุกๆคนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ พวกเราก็คงรับทราบสถานการณ์แล้วว่าทุกอย่างมัน ค่อนข้างจะเคร่งเครียดนะครับแต่ว่าที่พวกเรายังอยู่ได้เพราะว่าเราพวกเราคิดดีนะครับ ก็เลย อยู่ได้นะฮะคิดดีแล้วเราทำดีด้วยนะแล้วเราก็เข้าใจด้วยว่าหน้าที่เราทำอะไรนะครับ แล้ว พวกเราก็ช่วยกันทำงานนะครับแล้วเราก็คำนึงถึงการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในเรื่องขององค์กรของเราเนี่ยเราเข้มแข็งนะครับแล้วเรารักกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะ ฝากพวกเราไว้ก็คือเราต้องทำให้เราตัวเราเองแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับเพื่อจะได้ทำงานนะครับ ให้กับลูกค้าของเรานะครับซึ่งเขาเป็นคนที่อุดหนุนเราให้เราทำงานนะครับส่งเสริมกันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับว่างานของเราคืออะไรแล้วเราการทำงานของเราเนี่ยมันมีคนทำมีคนคุมมีคนตรวจนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเราเนี่ยมันมี error เป็นเรื่องปกตินะครับดังนั้นเราจึงต้อง เอ่อควบคุมดูแลกันการทำงานนะครับว่าเราทำยังไงถึงจะ งานมันถึงจะดีนะครับมีที่เราบอกว่าต้องมีธรรมาภิบาลที่ดีนะครับเราเราอยู่บนพื้นฐานของการเชื่อถือไว้วางใจ นะครับแล้วก็เราเป็นคนที่ คุ้มค่าคู่ควร กับที่เขาไว้ใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราคำนึงถึงเรื่องนี้ไว้นะฮะก็ ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้พวกเรามีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับแล้วก็เพื่อจะทำงานในสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับรักนะครับจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักทุกคนนะครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ